ตัวเต็มดราก้อนบอลซูเปอร์มังงะตอนที่ หกสิบเอ็ด กับการที่เบจิต้ากลายเป็น number one เหนือไปกว่าโกคูซะแล้ว หลังจากที่เบจิต้าใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาปรากฏตัวขึ้นนะครับและทำการต่อสู้กับโมโร่แทนที่ของโกคูเบจิต้าเขาทำการแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูในการต่อกรกับโมโร่ในทันทีซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับทุกคนต่างตกใจในตัวของเบจิต้าพอดูเหมือนว่าเบจิต้านั้นก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยกับการที่เขานะครับจะสามารถต่อกรกับเจ้าโมโร่ได้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าโมโร่มันจะสัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ใช่เลยเจ้าเบจิต้าแกน่ะมีพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ฉันคิดว่าพลังของแกนั้นไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกแต่เบจิต้านะครับเขากลับไม่พูดอะไรเขาทำการมุ่งตรงไปในการโจมตีใส่เจ้าโมโร่โดยการที่เขานะครับทำการต่อยกระหน่ำซัมเมอร์เซลใส่เจ้าโมโร่แบบเต็มๆเจ้าโมโร่นะครับพยายามปัดป้องการโจมตีครั้งนี้ทางด้านพิโกโร่นะครับที่เป็นกูรูนักรบนะครับแต่ก็ไม่ค่อยรบกับเขาสักเท่าไหร่นะครับจึงทำการพูดในทันทีข้าสัมผัสได้ว่าเจ้าเบจิต้านั้นมีพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเจ้าโมโร่นั้นมันก็แข็งแกร่งเกินไปเกินกว่าที่เจ้าเบจิต้าจะสามารถต่อกรได้การที่เจ้านั่นฝึกฝนเพียงแค่คนเดียวมันจะยากเกินไปในการจะต่อสู้กับเจ้าโมโร่นี่เจ้าเบจิต้าแกน่ะยอมแพ้ข้าซะเถอะทางด้านเจ้าโมโร่ที่รับหมัดการต่อสู้ของเบจิต้ามันทำการเตะเบจิต้ากระเด็นกระดอนไปไกลข้าขอแสดงความคิดเห็นหน่อยละกันข้าคิดว่าพลังของแกนั้นมันเพิ่มสูงขึ้นมากเลยล่ะเจ้าเบจิต้าแต่ว่าข้าขอกินอาหารอันโอชะจากตัวของแกเพื่อเป็นการเสร็จศึกครั้งนี้เลยละกันทางด้านเบจิต้านะครับดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยี่หระอะไรกับคำพูดนะครับของโมโร่เลยเขาทำหน้านิ่งเฉยนะครับและทำการพุ่งไปโจมตีใส่โมโร่อีกหนึ่งครั้งแต่การโจมตีครั้งนี้ของเขานะครับดูเหมือนว่าจะรุนแรงแล้วก็เพิ่มพลังในการโจมตีมากยิ่งขึ้นเจ้าโมโร่นะครับได้แต่ตั้งรับนะครับและตัวของเขาเนี่ยเริ่มถลายออกไปนะครับจากการโจมตีที่รุนแรงของเบจิต้าทางด้านจากโก้กับโกฮังที่ดูเหตุการณ์อยู่ดูเหมือนว่าเขานะครับจะคิดว่าเบจิต้านะครับน่าจะยอมรับความพ่ายแพ้นี้ไม่ได้บางทีแล้วเบจิต้าคนนั้นเขาจะยอมรับความพ่ายแพ้ก็ไม่ได้ก็เจ้านั่นน่ะยิงในศักดิ์ศรีจะตายไปแต่ทางด้านพิโกโลนะครับเขากลับไม่เห็นด้วยเขาคิดว่านะครับคนอย่างเบจิต้านั้นนะครับถึงแม้จะเป็นคนยิงในศักดิ์ศรีตัวเองมากเพียงใดแต่ก็ใช่ว่าจะไม่รู้นะครับว่าพลังของคู่ต่อสู้นั้นแข็งแกร่งกว่าหยุดสักทีเถอะเจ้าเบจิต้าแค่อย่าทำอะไรเพ้อเจ้อแบบนี้อีกเลยแต่ทางด้านเบจิต้าเขากลับไม่สนใจเขาสามารถหลบการโจมตีของโมโร่ได้นะครับทั้งที่เขาไม่ได้เป็นร่าง ui เลยและเขาทำการสวนกลับนะครับโดยการใช้แขนซ้ายของเขาฟาดไปที่หน้าของเจ้าโมโร่อย่างเต็มแรงเล่นเอาเจ้าโมโร่นะครับตกตะลึงเลยเลยครับว่าทำไมเบจิต้าสามารถทำแบบนี้ได้และเบจิต้านะครับก็ทำการเตะใส่เจ้าโมโร่อีกหนึ่งทีเจ้าโมโร่นะครับที่มันโกรธเดือดดาลมันทำการจับตัวของเบจิต้าแล้วก็ทำการทุ่มทิ้งลงไปนะครับด้วยความโกรธแค้นแต่เบจิต้านะครับเขากลับสามารถลุกขึ้นมาและก็ต่อสู้ได้ต่อนะครับและเขาก็สามารถหลบการโจมตีของโมโร่ได้ สามารถนะครับต่อยแล้วก็เตะกลับใส่เจ้าโมโร่ได้เช่นกันเล่นเอาเจ้าโมโร่นะครับถึงกับหน้าเสียเลยแหละครับที่เบจิต้านะครับสามารถโจมตีเขาได้และตอนที่เบจิต้านะครับทำการเตะใส่เจ้าโมโร่ดูเหมือนว่าจะมีพลังบางอย่างนะครับออกมาจากตัวของเจ้าโมโร่ด้วยซึ่งนี่ก็เป็นเทคนิคการต่อสู้ใหม่ของเบจิต้าด้วยเช่นกันและดูเหมือนว่าโกคูนะครับเขาจะรู้ได้ทันทีแหละครับว่าเบจิต้านะครับเขาได้ฝึกวิชาใหม่มานี่เบจิต้านั่นเป็นวิชาใหม่ของนายเหรอใช่นะสินั่นคือการควบคุมและก็แยกวิญญาณยังไงล่ะทางด้านเบจิต้านะครับดูเหมือนว่าเขานะครับจะเป็นฝ่ายที่เริ่มจะชนะในตัวของโมโร่แล้วโมโร่นะครับได้แต่ตั้งรับนะครับไม่สามารถตอบโต้ได้เลยซึ่งโกฮังคิดว่านะครับเบจิต้าเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการต่อสู้และจะสามารถชนะโมโร่ได้แต่พิคโกโร่บอกเลยครับว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นการที่เบจิต้าสามารถชนะโมโร่ได้นั้นเนื่องจากว่าเจ้าโมโร่ค่อยๆอ่อนแรงลงจากการที่ถูกเบจิต้าโจมตีเรื่อยๆซึ่งพลังนะครับที่ค่อยๆออกมาจากตัวของโมโร่นะครับมันได้กลายเป็นพลังนะครับขนาดมหึมาและอยู่บนหัวของพวกเขานะครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับบอลเกงกิเลยและทันใดนั้นเองนะครับเจ้าโมโร่นะครับที่ถูกเบจิต้ากระทืบอย่างเดียวเขานะครับกลับกลายร่างเป็นร่างตาแก่นะครับโดยเป็นร่างดั้งเดิมของเขานะครับก่อนที่เขานะครับจะดูดกลืนดวงดาวซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้พลังของโมโร่นั้นค่อยๆหายลงไปจากการที่ถูกเบจิต้าโจมตีเป็นยังไงล่ะฉันแค่ทำการปลดปล่อยพลังที่แกสะสมมาพลังที่แกขโมยคนอื่นมายังไงล่ะเจ้าโมโร่และทันใดนั้นเองนะครับเบจิต้าเขาชูมือขึ้นฟ้านะครับและพลังทั้งหลายนะครับก็กระเด็นกระดอนนะครับไปไกลทั่วจักรวาลนี้เลยซึ่งมันก็น่าจะเป็นพลังนะครับที่ย้อนกลับไปสู่ดั้งเดิมนะครับที่เจ้าโมโร่เนี่ยเคยดูดกลืนมาและเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปที่ดาวยาโดแรตนะครับซึ่งผู้เฒ่าปีบาระนะครับดูเหมือนว่าจะภาคภูมิใจในตัวของเบจิต้านะครับเพราะว่าเบจิต้านะครับสามารถประสบความสำเร็จนะครับในการจัดการเจ้าโมโร่ได้โดยทางด้านโกฮังและพิโกโร่นะครับก็มาดูอาการของโกคูและโกคูนะครับก็ทำการอธิบายเลยครับว่าสิ่งที่เบจิต้าทำนั้นคืออะไรโดยเป็นการต่อสู้นะครับที่ทำการแบ่งพลังหรือว่าทำการแยกพลังของคู่ต่อสู้ให้ออกมานะครับจากคนคนนั้นที่เขาดูดกลืนซึ่งเขานะครับก็เพิ่งเห็นการใช้ครั้งนี้จริงๆครั้งแรกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันสำหรับโกคูซึ่งพิโกโร่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจแหละครับกับสิ่งที่โกคูอธิบายโดยเขาเข้าใจแหละครับว่าเบจิต้านะครับทำการแบ่งพลังนะครับของคนที่รวมร่างอยู่ในโมโร่ออกมาทางด้านเบจิต้านะครับจึงทำการแซวพิโกโร่ในทันทีแหละครับว่าจะให้เขาช่วยไหมในการแยกร่างชาวนามิกที่อยู่ในตัวของพิโกโร่ด้วยก็อย่างนี้ทุกทีเลยนะครับเบจิต้าเรานะครับพอเก่งแล้วเนี่ยก็ห้าวนะครับปากดีใส่ชาวบ้านไปทั่วเลยซึ่งโกคูก็ชมเบจิต้าเลยแหละครับว่าเบจิต้าเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วมากๆนะครับและสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้เป็นเพราะว่าเบจิต้าเก่งเหลือเกินและเบจิต้าเขาก็พูดแหละครับว่าเขาเนี่ยเก่งอยู่แล้วเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆเลยและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าครั้งนี้เนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่เป็นคนนำหน้าหรือว่าเป็นผู้ชนะนะครับที่เหนือกว่าโกคูไปแล้วทางด้านโมโร่นะครับมันโมโหสุดขีดจึงทำการนะครับโจมตีโดยการยิงพลังเวทมนต์ใส่เบจิต้านะครับแต่ว่าเบจิต้าก็สามารถหลบการโจมตีของเจ้าโมโร่ไปได้และเบจิต้านะครับเขาก็โชว์ skill การหลบนะครับการโจมตีของโมโร่แบบเทพๆเลยเล่นเอาเจ้าโมโร่นะครับถึงกับหัวเสียกับการกระทำครั้งนี้และทางด้านเบจิต้าก็ทำการพูดเย้ยหยันนะครับทางด้านโมโร่ต่อฉันน่ะไม่ค่อยเข้าใจคนอย่างแกหรอกนะกับความสามารถที่ดูดพลังของแกเพราะฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นได้ ฉันเนี่ยแค่อยากจะต่อสู้กับแกแบบแฟร์ๆสักหน่อยแกเองก็ลองใช้พลังของตัวเองดูสิในการต่อสู้กับฉันและแกจะรู้ว่าพลังของแกเนี่ยเหนือกว่าฉันหรือเปล่าเมื่อเบจิต้าพูดจบนะครับเขาทำการโจมตีใส่เจ้าโมโร่นะครับจนตัวของโมโร่ตอนนี้นะครับอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมมันแก่มากๆเลยนะครับในตอนนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับพลังที่ขโมยคนอื่นมาได้สูญสลายไปที่เรียบร้อยแล้วและในขณะนั้นเองนะครับพลังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เจ้าโมโร่เคยดูดกลืนมาได้กระจัดกระจายนะครับไปทั่วกาแล็กซี่ไปหมดเลยซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ดาวยาโดแรตนะครับก็มีคนถามผู้เฒ่าปีบาระแหละครับว่าแล้วพลังเนี่ยที่มันย้อนกลับไปนะครับในที่อื่นในจักรวาลนี้เนี่ยจะทำให้คนนะครับสามารถกลับมามีชีวิตได้หรือไม่ผู้เฒ่าปีบาระก็บอกเลยแหละครับว่ามันไม่สามารถทำได้หรอกเพราะว่าวันเวลาของมนุษย์นั้นได้ผ่านไปแล้วมนุษย์ต่างดาวไม่ฟื้นคืนชีพกลับมาทุกคนหรอกยกเว้นแต่เผ่าพันธุ์ที่มีชีวิตที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะฟื้นคืนชีพกลับมาซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างไว้เลยแหละครับว่าก็คือดาวนาเมกแห่งใหม่นะครับได้กำเนิดเกิดขึ้นมาใหม่แล้วซึ่งพลังชีวิตนะครับของชาวนาเมกที่โมโร่เนี่ยเคยดูดไปก่อนหน้านี้ได้คืนกลับสู่ร่างเจ้าของเดิมนะครับจนทำให้ตอนนี้ชาวนาเมกนะครับสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งแบบนี้เนี่ยผมเชื่อเลยแหละครับว่าคงจะมีการขอพรจากดราก้อนบอลอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยนะครับมีการปลุกชีวิตนะครับชาวนาเมกขึ้นมาแบบนี้และทันใดนั้นเองนะครับชาวดาวนาเมกนะครับพวกเขาก็ค่อยๆฟื้นคืนชีพมานะครับเราก็จะเห็นภาพนะครับทุกคนเนี่ยสามารถตื่นขึ้นมาจากความตายได้แล้วและเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดมาที่การต่อสู้กันระหว่างโมโร่กับเบจิต้าอีกหนึ่งครั้งซึ่งเบจิต้านะครับก็ทำการกระทืบโมโร่ต่อและพลังของโมโร่ตอนนี้นะครับค่อยๆนะครับที่สลายออกไปนะครับคืนเจ้าของเดิมแทบจะหมดแล้วพลังทั้งหมดที่แกขโมยคนอื่นมาจากคุกสายตรวจอวกาศฉันจะทำให้แกเนี่ยเอามันออกมาให้หมดเลยเจ้าโมโร่เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทางด้านพิโกโลนะครับเขาจึงทำการถามโกคูเลยแหละครับว่าคิดหรือเปล่าว่านะครับเบจิต้าจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ซึ่งโกคูนะครับเขาก็ตอบเลยแหละครับว่าไม่คิดเลยว่าเบจิต้านะครับจะสามารถแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้โดยโกคูนะครับเขาก็บอกเลยแหละว่าไม่คิดว่าเบจิต้านะครับจะสามารถเรียนรู้นะครับการต่อสู้นี้ได้และก็ยังไม่คิดเลยแหละครับว่าเบจิต้านะครับจะสามารถเพิ่มพลังกายในการต่อสู้ได้ขนาดนี้ซึ่งทางด้านพิโกโลก็จะเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่พลังกายของเบจิต้าเท่านั้นที่แข็งแกร่งขึ้นแต่พลังทางด้านจิตใจของเบจิต้านะครับก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นกันเพราะก่อนหน้านี้เบจิต้านะครับเขามีจุดมุ่งหมายในการทำลายโลกการล้มล้างโลกนี้ไปนะครับแต่ตอนนี้เขากลับเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายในการปกป้องโลกแทนอีกทั้งเบจิต้านะครับต้องการไถ่บาปจากการที่เขาเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชาวนาเมกด้วยจึงทำให้ตอนนี้เบจิต้านะครับจากคนที่เคยเป็นคนชั่วเขาได้กลายเป็นคนดีแบบสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาต้องการไถ่บาปของเขาทั้งหมดที่ทำต่อจักรวาลนี้ไว้เฮ้ยนายคิดมากไปหรือเปล่าคิดว่าคนอย่างเจ้านั่นเนี่ยจะคิดอะไรแบบนั้นเหรอโดยพิโกโลก็บอกเลยแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เบจิต้าเปลี่ยนไปในตอนนี้เป็นเพราะว่าโกคูนั่นแหละโกคูนะครับเป็นคนที่เปลี่ยนเบจิต้าให้กลายเป็นคนดีขึ้นจากแต่ก่อนซึ่งโกคูนะครับเขาก็พูดกับเบจิต้าในทันทีเลยแหละครับว่าต่อไปนี้นะครับเขาจะฝึกฝนนะครับให้ร่างกายของเขาและก็ความสามารถของเขาเนี่ยเหนือไปกว่าเบจิต้าให้ได้ซึ่งเจ้าจากโก้นะครับมันก็โวยวายในทันทีเลยแหละครับเพราะมันไม่คิดแหละครับว่าจะฝึกฝนอีกทำไมในเมื่อศัตรูไม่มีแล้วทางด้านเบจิต้านะครับเขาที่อยู่ในตรงนั้นเขาจึงรีบพูดออกมาในทันที นี่จากโก้แกจะให้ข้าเนี่ยจัดการเจ้านี่เลยไหมจะให้ข้ามันทิ้งหรือว่าแกจะจับตัวมันไปล่ะทางด้านเจ้าจากโก้นะครับมันจึงรีบตอบกลับไปในทันทีฆ่ามันทิ้งไปเลยเจ้านั่นเนี่ยถึงเก็บมันไว้เราก็ไม่สามารถประหารชีวิตมันได้อยู่ดีนายจงจัดการมันเถอะเบจิต้าได้เลยฉันน่ะไม่ใจดีเหมือนเจ้าคาคารอตหรอกฉันจะจัดการฆ่าแกซะแกจงตายไปซะเถอะแต่ทางด้านโมโร่นะครับได้ทำการพูดสวนออกมาในทันทีแกไม่คิดหรือไงว่าตัวของแกน่ะจะไปนรกเหมือนกันเจ้าเบจิต้าซึ่งเบจิต้านะครับเขากลับไม่ยี่หระกับคำนี้นะครับโดยเขาเตรียมใจไว้แล้วแหละครับว่าเขาตายไปนะครับเขาก็คงจะลงนรกเหมือนเดิมและก็มีการแซวกลับด้วยแหละครับว่าแกไม่ต้องเป็นห่วงอะไรหรอกเดี๋ยวถ้าฉันตายไปแล้วฉันจะไปเยี่ยมแกละกันนะเจ้าโมโร่แต่แล้วนะครับเจ้าโมโร่นะครับมันกลับขำออกมานะครับจากคำพูดของเบจิต้าคนอย่างฉันน่ะไม่ไปหรอกนรกเนี่ยอย่างที่แกต้องการเพราะว่าคนที่จะปกครองจักรวาลนี้จะต้องเป็นฉันยังไงล่ะไอ้พวกโง่ทั้งหลายซึ่งเจ้าโมโร่นะครับมันยังไม่ยอมแพ้มันยังมีพลังในการต่อสู้อยู่โดยมันใช้เวทมนต์ของมันนะครับในการทำให้มันหายตัวไปและทันใดนั้นเองนะครับตัวของมันก็พุ่งสูงขึ้นไปบนฟ้านะครับซึ่งในตอนนั้นเองนะครับดูเหมือนว่าเจ้าโมโร่ทำการดูดพลังนะครับจากลูกน้องของเขานะครับอย่างเจ้าเซเว่นทรีนะครับเข้ามาอยู่ในร่างกายของตนเองนะครับโดยการที่พี่แกนะครับทำการแดกนะครับเจ้าเซเว่นทรีนะครับไปทางปากเลยเป็นอะไรที่มันแบบสยองมากๆเลยนะครับเบจิต้าเห็นแบบนั้นจึงทำการโจมตีใส่เจ้าโมโร่ในทันทีแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปซะแล้วเมื่อเจ้าโมโร่นะครับทำการรวมร่างนะครับกับเจ้าเซเว่นทรีและมันนะครับดันมีพลังนะครับที่สูงกว่าเมื่อก่อนด้วยสูงกว่าตอนที่สู้กับโกคูร่าง ui เสียอีกและเจ้าโมโร่นะครับได้ทำการเฉลยไปเลยแหละครับว่าสิ่งที่เขานะครับทำการมอบนะครับให้กับเจ้าเซเว่นทรีไม่ใช่แค่การก๊อปปี้พลังคนอื่นเท่านั้นแต่เขายังสำรองพลังบางส่วนนะครับให้กับเจ้าเซเว่นทรีซะด้วยจึงทำให้ตอนนี้นะครับเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมไปซะอีกนะครับโดยการที่เขานะครับดูดกลืนนะครับเจ้าเซเว่นทรีเข้าไปจึงทำให้ตอนนี้นะครับพวกของโกคูเบจิต้าหรือว่าโกฮังก็แล้วแต่ต่างตกตะลึงนะครับกับสิ่งที่โมโร่นะครับกำลังเพิ่มพลังของเขาได้ในตอนนี้และมันก็เป็นการจบนะครับสำหรับดราก้อนบอลนะครับ